สวัสดีครับตอนเที่ยงยามตอนเที่ยงพอดีนะครับมาพบอีกหนึ่งรังแล้วนะครับเดี๋ยวนี้ตอนเดียวสองรังแล้วครับ อันนี้อยู่ในตอนอะไรนะตอนมะเม่านะครับมะเม่าป่านะครับ นั่นครับรังก็อยู่โน่นนะครับนั่น รกนะครับอาจจะท้ายไม่ชัดเจนนะครับรังนี้ขออภัยด้วยนั่นครับ ในตอนมะเม่านะครับ
มาหมาเนี่ย
นั่น
มาหมานี่
ครับรังเราท้ายได้แค่นี้นะครับเพราะมีใบไม้บังนะครับ ขออภัยด้วยนะครับ อันนี้ เข้ามาแล้วอย่าลืมช่วยสมาชิกที่ว่ายังไม่ได้กดติดตามช่วยกดติดตามช่องให้ด้วยนะครับ ขอที่อยากติดตามแล้วก็ขอขอบคุณนะครับเข้ามากดกระดิ่งไว้ครับรับชมคลิปใหม่ๆของเราได้แค่ทุกวันนะครับ เราอาจจะมีบางวันที่เราไม่ได้มาถ่ายคลิปนะครับ นะครับอันนี้พรานดำเรากำลังจุดผมมองนี้ครับเรียกว่าจุดครอบตีพึ่งนะครับ นะครับ ตอนนี้มันอยู่ในป่ารกนะครับหามุมตีหามุมท้ายยากนิดนึงนะครับ ก็มีช่องนี้ช่องเดียวนะครับที่สามารถจิตท้ายได้นะครับปอนั้นขึ้นตอนเอ็นขึ้นไปโน่นครับรังอยู่โน่นนะครับ อันนี้ก็พลานทีนะครับ กำลังแต่งครอบ รมควันผึ่งอยู่นะครับตอนนี้พลานดำเราขึ้นไปแล้วนะครับ มีตอน ปอดด้วยว่าตอนบันเราเรียกจันลมเป็ดนะครับ นะครับพลานเรากำลังขึ้นอยู่นะครับ นู่นครับรังอยู่โน่นนะครับ วันก้อนนี้เรามาพบไปหลายวันแล้วนะครับสองรังตรงนี้ไม่ใช่ว่ามาพบวันนี้ไม่ใช่ครับจะบอกว่าวันก้อนเขายังอ่อนนะครับ เราเลยยังไม่เอาเรามาเอาวันนี้นะครับ นะครับพานดำเราขึ้นไปแล้วนะครับ มีรอกนิดน้อยนะครับก็เงาก็เงาอยู่ว่าเป็นโรคคลื่นนะครับเราจะไม่เอาแน่ว่ะ <laughs>
ออนครับ
แต่อ่อนแล้วไม่ใช่ว่ารังผึ้งนะครับคนขึ้นเขาอ่อนมาแล้วครับ น้ำแก๊กห้วยมาก นะครับ
ออนหมดได้ยินว่าน้ำมันก็โวยอ่ะ
รังอยู่หนูนะครับอยู่ปลายๆนะครับ อันนี้ฟันก็เริ่มไปถึงรังแล้วนะครับ นะครับรัง อ้าวอันนี้แม่เริ่มออกแล้วนะครับ พอตอนเขางอยๆนะครับ รังเรายกครึ่งทางเลยนะครับนั่นรังอยู่นั่นนะครับ แล้วก็ ให้แลได้นิดน้อยนะครับเพราะว่าไม่สามารถที่ซูมได้มากพอเยอะซูมเหมือนกันนะครับเดี๋ยวโอ้ยก็มองพัดลงตีน <laughs> ก็มองพัดลงเครื่องบูท ตากล้องนะครับ หัวลงมันแดงครอบก็เดียว หัวก็มองนะครับ นะครับพลานดำเราอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ
อยู่มองช่องแข้งมัดก็ด้วย
มีมดด้วยนะครับพลานดำแล้วอ่ะนะพลานดำแล้วนะครับ อยู่ในตันเมานะครับเมาพลานดำเราแค่ถึงแล้วนะครับ นั่นนะครับรัง นะครับแม่เขาออกแล้วนะครับ เราซูมเข้าไปได้เลยนะครับนะครับ นะครับ เรายังไม่เห็นรังนะครับว่าเขาทำใหญ่ขนาดไหนแล้วนะครับ อ๋อพอขาวนะครับพอเรา พอเป็นกระดาษนะครับ โอ้หัวน้ำหวานมีนะครับหัวน้ำหวานมีนะครับนั่นนะครับเห็นไหมหัวน้ำหวานนะ ผมไม่สามารถถ่ายมุมอื่นได้นะครับผมได้มุมนี้มุมเดียวนะครับ แต่ว่าคือโลกเขาตอนอ่อนพอเดิมมีนิดน้อยนะครับเราพลานดำเราอยู่นี่นะครับ นะครับพลานเรา
หมากใช่ไหม
หมดดำมากนะครับเห็นว่า นั่นนะครับรังพอเป็นกระดาษนะแต่ว่าหัวน้ำหวานมีแล้วนะครับ บ้านเราช่วงนี้เราดูผึ้งนะครับผึ้งจะมาลงบ่อยมากเลยครับนี่เราตีนะก็ประมาณแค่200รังได้แล้วนะครับผม ตีว่า200รังติดแล้วนะครับเพราะว่าเราจะตีวันหนึ่ง3-4รังบางทีก็6รังมั่งคือรังนึงนี่สมัครตีน้อยมากนะครับสมัครตีวันนึงก็2รังขึ้นไปนะครับ นะครับพลานดำเราเอาเวียงอะไรตั้งปุกลงมาแล้วครับ นั่นครับเห็นไหมครับพยายามเห็นนะครับผมก็ไม่ค่อยจะเห็นเท่าไหร่ ผมซูมให้เต็มที่แล้วแค่นี้นะครับนะครับ พลานเรากำลังหัวน้ำหวานอยู่นะครับ นะครับ สั้นนิดนึงนะครับพอเราซูมมากมันจะสั้นนะครับ นะครับพลานเราหัวน้ำหวานใหญ่นะครับ แต่ว่ารังเขาไม่ใหญ่รังเขาประมาณครึ่งประมาณซอกวานะครับ ตีว่าประมาณ80 เซนอะไรนะครับ ครับย้อนไปแล้วครับ ครับเดี๋ยวเรากลับไปเลยครับ
ถึงยัง
ถึงแล้วถึงแล้ว
รับด้วยเลย เออรับแล้ว
นะครับเราแลก็เลยเอาอะไรน้ำหวานแป๊บนึงก็นะครับโอ้หัวน้ำหวานเยอะนะครับ นะครับ
มดมากครับ
ครับครับแค่นี้ก็นะครับ
มด
แค่นี้ก็นะครับเดี๋ยวผมไปไล่กินมาหลอกกันนะครับ ไม่ได้ครับร้านเราก็ต้องออกมาก็ได้เห็นอะไรนี่ครับเกสรผึ้งนะครับ นี่นะครับ
ติดเลยวะ
เกสรผึ้งนะครับ
ดึงมาเลย
ไปเลยไปเลย นั่นนะครับเกสรผึ้ง เห็นไหมครับ เราไม่เอาไปนะครับเกสรผึ้งเราต่างไปเท่านี้ครับ นะครับเกสรผึ้งเราจะไม่เอาด้วยนะครับวันเราไม่นิยมนะครับ เป็นทางที่เราก็ข่าวมานะครับจะร็อกนิดนึงนะครับ ตอนท้ายเข้ามาผมไม่ได้ท้ายให้แล้วนะครับว่าร็อกแค่ไหน อยู่ในป่า ที่เขาไอ้ขอนไม้แล้วมันจะขึ้นมาไหมนะครับ ครับ แต่คลิปนี้ จบแค่นี้ก็นะครับอย่าลืมกดสมาชิกที่เข้ามาชมไหมก็ขอ ติดตามให้เป็นกำลังใจด้วยนะครับขอบคุณมากครับ